เกษตรกรเตรียมพร้อมรับเงินเยียวยาตามมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทต่อครัวเรือนเป็นกลุ่มที่2สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทต่อครัวเรือนหรือเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับกยท.แจ้งเกษตรกรชาวสวนยางอย่าลืมรีบขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเตรียมพร้อมรับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนโดยขึ้นทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 63 ครับ Facebook การยางแห่งประเทศไทยประกาศข่าวดีสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาทโดยระบุข้อมูลดังนี้เกษตรกรชาวสวนยางใช้ฐานข้อมูลที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรและแจ้งข้อมูลพื้นที่กับกยท.ประกอบด้วยเจ้าของสวนผู้เช่าผู้ทำสวนและคนกรีดยางที่จะได้รับเงินในครั้งนี้ครับโดยเกษตรกรชาวสวนยางท่านใดยังไม่เคยขึ้นทะเบียนกับกยท.สามารถขึ้นทะเบียนแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางและหากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลให้แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกยท.ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นี้ณการยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้านทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับรับสิทธิ์เยียวยา 15,000 บาทในครั้งนี้นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนกับกยท.ได้ที่เว็บไซต์ของการยางแห่งประเทศไทย www.rubber.co.th ซึ่งจะให้ลิงก์เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับหรือเกษตรกรชาวสวนยางสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 024332222 ต่อ 243 ถึง 245 ครับโดยนายขจรศักดิ์ได้กล่าวถึงขั้นตอนการดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยางว่ากยท.จะดำเนินการจัดส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลเกษตรกรที่ปลูกยางพาราไปยังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเพื่อดำเนินการรวบรวมข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยางจากนั้นทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะนำส่งข้อมูลต่อไปยังกระทรวงการคลังเพื่อให้กระทรวงการคลังตรวจข้อมูลและคัดกรองป้องกันการรับสิทธิเยียวยาจากรัฐบาลซ้ำซ้อนเมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วทางกระทรวงการคลังจะส่งข้อมูลไปให้ธนาคารธกส.เพื่อดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรต่อไปครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับเกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยาเป็นกลุ่มที่2ซึ่งก็คือเกษตรกรที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานที่รับผิดชอบในด้านเกษตรนั้นๆครับเช่นการยางแห่งประเทศไทยสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกยางให้รีบไปติดต่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรกับการยางแห่งประเทศไทยตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 63 ครับซึ่งการยางแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาชี้แจงข้อมูลว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาเป็นกลุ่มที่2ซึ่งก็คือกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรรีบมาขึ้นทะเบียนหากยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน หรือรีบมาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหากยังไม่มีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ครับเมื่อเกษตรกรมาดำเนินการภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้แล้วทางกยท.ก็จะจัดส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลเกษตรกรที่ปลูกยางพาราไปให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังต่อไป จากนั้นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็จะส่งข้อมูลต่อไปให้กระทรวงการคลังเพื่อตรวจสอบข้อมูลและคัดกรองครับ และจากนั้นกระทรวงการคลังก็จะดำเนินการส่งข้อมูลไปให้ธนาคารธกส.เพื่อดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาโอนเงินตรงเข้าบัญชีของเกษตรกรที่แจ้งไว้ต่อไปครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ